ต่อมาเป็นการหาเอกสารทางด้านรับนะครับ ขา CJ ประเภทเอกสาร CJ R2 แล้วก็ RX เนี่ย ที่อยู่ภายใต้เอกสารทางด้านรับ RE เอกสารเหล่านี้เนี่ย ประเภทพวกนี้จะ มียอดเงินเท่ากัน แล้วก็มีการวิธีการหาเนี่ยที่เหมือนกัน ก็คือให้เรากรองประเภทเอกสารขึ้นมา แล้วก็เลือกกรองรหัสบัญชีแยกประเภทนะครับ ทางด้านเดบิต แล้วก็เครดิต นะครับ ให้เราเลือกมาอย่างนี้ประเภทอย่างในตัวอย่างก็จะเป็นเอกสารประเภท CJ เมื่อกรองขึ้นมาแล้ว ก็ให้เลือก รหัสบัญชีแยกประเภท ถ้าในตัวอย่างเนี่ย ผมก็จะเลือก รหัส ทางด้านเดบิตขึ้นมาก่อน นะครับ เราก็จะเห็นว่ายอดเนี่ยมันเกิน ยอดที่เราต้องการเนี่ย ตามทะเบียนคุ้มนะครับ ก็คือ 2396390 แต่ยอดตาม GL เนี่ยคือ 2398 สิ่งที่เกินมาก็คือเงินรายได้สัตว์ป่า ให้เรากรองประเภทเอกสารไม่เอา ให้กรอง จำนวนเงินนะครับ ไม่เอายอดนี้เนาะ ติ๊กออก แล้วก็กดโอเค ก็จะได้ยอดเงินที่ตรงกัน ยอด CJ R2 แล้วก็ RX จำนวนเงินจะเท่ากันทั้ง 3 ประเภทนะครับ